อย่างเต็มที่ครบถ้วนแล้วนะคะไปดูท่าทีแกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมกันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าตอนนี้เนี่ยจุดยืนเขาเป็นอย่างไรท่าทีวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
ทางพลอากาศโทวัชระฤทธาคณีค่ะ ทางโฆษกของกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามแถลงข่าวความพร้อมในการชุมนุมในวันพรุ่งนี้นะคะ โดยบอกว่าจะไม่มีการเคลื่อนมวลชนไปตามสถานที่ราชการอย่างที่กังวลกันอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็บอกว่าการออกพรบมั่นคง รวมถึงการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาปิดล้อมที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็รัฐสภานั้นไม่ส่งผลกระทบต่อการชุมนุมนะคะ เพราะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมจะชุมนุมไปตามแนวถนนราชดำเนินกลางแล้วก็ราชดำเนินนอกค่ะ ส่วนเรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยนะคะ ก็ได้มอบให้ทางกลุ่มกองทัพธรรมเนี่ยเป็นหัวหน้าชุด และกลุ่มรปภที่เคยมีประสบการณ์จากการชุมนุมให้เข้ามาช่วยกันดูแลเรื่องของการตั้งด่านตรวจค้นร่วมกับตำรวจค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีรายงานข่าวว่าจะเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นนะคะนอกจากนี้โฆษกของกลุ่มก็ยืนยันด้วยนะคะว่าการชุมนุมจะมีหมัดเด็ดค่ะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยรูปแบบนะคะว่าจะเป็นรูปแบบไหนอย่างไร แต่ยืนยันว่ารัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ นั้นยังคงอยู่ และในวันนี้ค่ะเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะคะพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ประธานกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามก็จะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งค่ะรวมถึงจะรับหนังสือจากกลุ่มนักศึกษาที่เรียกร้องให้ไฟเขียวเดินหน้าประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะ
นะคะมาต่อกันที่ตู้ปนข่าวสามคุณติดมาเหม็นมาอีกแล้วค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนี้เป็นเรื่องของไก่เขาบอกว่าเห็นไก่ลอยตายเป็นซากมาเต็มเลยเหรอคะในแม่น้ำที่
มีอะไรเหม็น
มันเป็นความเหม็นเน่ารอบๆตัวในสังคมเราเนี่ยนะฮะนี่เป็นซากไก่ครับเป็นซากไก่คือจริงๆแล้วไม่รู้เป็นความสะเพร่าหรือว่าความมักง่ายของโรงงานชำแหละหรือคนรับเหมาที่กำจัดซากไก่
ปราจีน
ค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับมัดใส่ถุงโยนทิ้งคลอง
โยนทิ้งอืม
อืม
เห็นบอก
ค่ะ
เห็นแล้วทานข้าวไม่ลงเลยนะติดตามได้ในตู้ปนข่าวสามค่ะ
ครับ
ค่ะ
ชาวบ้านในจังหวัดปราจีนบุรีเขาพบว่ามีซากไก่ลอยมาตามลำคลองนะครับทั้งสองฝั่งคลองนั้นถูกมัดเป็นถุงๆมาจำนวนมากเลยนะครับและที่สำคัญก็ส่งกลิ่นเหม็นเน่าทำให้คนในชุมชนนั้นเดือดร้อนเลยนะครับนี่คือซากไก่ที่ถูกบรรจุมัดไว้ในถุงนะครับคราบเน่าเสียสีน้ำตาลส่งกลิ่นเหม็นเน่าไปทั่วบริเวณสองฝั่งคลองห้วยสะโมงพื้นที่ตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับมากับถุงพลาสติกที่บรรจุซากชิ้นส่วนไก่ที่เน่าเสียชาวบ้านรู้สึกกังวลว่าสภาพน้ำที่เน่าขยายวงกว้างมากขึ้นก็เลยร้องเรียนตู้ปนข่าวสามมาทีมงานข่าวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับก็รายงานว่าจุดที่นำซากไก่มาทิ้งน่าจะเป็นผู้รับเหมากำจัดซากไก่ที่ไม่ต้องการ จากโรงงานในย่านเขตนิคมอุตสาหกรรมใกล้เคียงกับตำบลหนองกี่ลักลอบนำมาทิ้งนะครับโดยไม่มีการฝังกลบแล้วก็ทำลายอย่างถูกวิธีเพื่อที่จะหวังจะลดต้นทุนการกำจัดขยะนะครับนายชัดชัยแนวสุขกำนันตำบลหนองกี่บอกว่า ที่ตำบลเนี่ยมีโรงงานทำธุรกิจเกี่ยวกับไก่ไม่กี่โรงแต่ต้องการตรวจสอบอีกครั้งว่าซากไก่เหล่านี้มาจากโรงงานใดเพื่อหาหลักฐานแจ้งความครับ
ชาวบ้านลงไปจับปูจับปลานะฮะหาอาหารในลุ่มน้ำในแม่น้ำเนี่ยนะครับพอขึ้นมาเนี่ย ถ้าถ้าไม่รีบล้าง อาบน้ำชำระร่างกายนะฮะก็จะมีผดผื่นคันหรือแม้กระทั่งอาบน้ำชำระร่างกายแล้วก็ยังมีผดผื่นคัน
ชาวบ้านร้องเรียนให้อุตสาหกรรมจังหวัดแล้วก็หน่วยงานด้านสาธารณสุขลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับเพราะเกรงว่าจะเกิดมลพิษแล้วก็ผลกระทบกับระบบนิเวศของน้ำตามมาภายหลังโดยเฉพาะโรคระบาดที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวบ้านที่นำน้ำในคลองสาธารณะนี้ไปใช้ได้นะครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอสายไฟที่มันระโยงระยางอยู่ที่จังหวัดชลบุรีคราวนี้ตลาดไนท์บาซ่าเชียงรายไม่ยอมแพ้ครับส่งภาพมาสู้ฮะรกห้อยตรงเตงลุงลังแล้วเกรงว่าจะเกิดอันตรายกับนักท่องเที่ยวเหมือนกันสายเคเบิลสายโทรศัพท์ที่ห้อยระยงระยางลงมาถึงพื้นนะครับหน้าร้านกาแฟสดบริเวณสามแยกขนส่งในหรือไนท์บาซ่าเชียงรายก็สร้างปัญหาให้กับทางร้านครับเพราะว่าใครจะกล้ามากินกาแฟไฟช็อตแบบนี้นะฮะก็คงไม่ไม่ใช่บรรยากาศร้านกาแฟแล้วเจ้าของร้านกาแฟบอกกับทีมตู้ปนข่าวสารนะครับว่าที่ร้านเต็มไปด้วยสายไฟก็ทำให้ลูกค้าชาวไทยและชาวต่างประเทศไม่กล้าเข้าครับเพราะคิดว่าเป็นสายไฟฟ้าแม้จะอธิบายแล้วว่านี่มันคือสายเคเบิล ของสายโทรศัพท์หลายหน่วยงานไม่มีไฟฟ้าวิ่งนะฮะก็เลย อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแก้ไขหน่อยครับ
เราอยากให้มาด่วนเลยเพราะว่าลูกค้ากลัวกันมากครับ เพราะตอนนี้ค้าขายก็ไม่ได้เลย อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบมาทำมาเลยฮะ
สาเหตุที่สายไฟห้อยแบบนี้เนี่ยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้การไฟฟ้าเชียงรายยกเสาไฟฟ้าสายเคเบิลโทรศัพท์พาดเอาไว้แต่ทิ้งให้มันห้อยระยงระยางอย่างที่เห็นนะครับซึ่งชาวบ้านก็แจ้งไปที่การไฟฟ้าแล้วก็เหมือนเดิมแล้วครับบอกว่าไม่ใช่สายไฟของเขานะฮะ ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องของพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนนะครับมีคุณผู้ชมแจ้งตู้ปนข่าวสามมาย่านถนนพหลโยธินรังสิตครับมีรถตู้รถโดยสารทั้งประจำทางและไม่ประจำทางมาจอดริมทางเนี่ยนะครับทำให้ช่องการจราจรนั้นเหลือแคบลงอย่างที่เห็นนี้เลยนะฮะรถบัสคันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงถึงความมักง่ายครับไม่เคารพกฎจราจรจอดส่งผู้โดยสารฝั่งตรงข้ามนิคมอุตสาหกรรมนวนครจังหวัดปทุมธานีบริเวณเลนกลางเลยนะครับไม่ชิดซ้ายทำให้รถที่วิ่งตามมาต้องหยุดตามบางคันต้องเบียดออกเลนขวาทำให้การจราจรยิ่งติดขัดกันมากขึ้นขณะเดียวกันสาเหตุหนึ่งครับเลนซ้ายสุดเนี่ยเป็นจุดจอดรถปกติก็ถูกแท็กซี่รอรับผู้โดยสารจอดยึดไว้ทั้งหมดเลยนะครับทำให้รถโดยสารต่างๆก็ไม่สามารถเข้าเลนซ้ายสุดได้ปัญหานี้ก็ยังไปพบอีกพื้นที่ด้วยที่ห้างเมเจอร์รังสิตครับเป็นจุดจอดรถแต่กลับกลายเป็นว่า มีรถตู้รถแท็กซี่มาจอดเช่นกันในเลนซ้ายสุดทำให้รถประจำทางก็ต้องจอดในเลนกลางการจราจรก็ติดขัดครับผู้ใช้รถใช้ถนนแจ้งมาตู้ปนข่าวสามนะครับให้สะท้อนปัญหานี้อยากจะให้เจ้าหน้าที่กวดขันจัดระเบียบการจราจรทั้งสองที่เลยเพราะว่าถนนพหลโยธินนั้นเป็นเส้นทางหลักที่มีประชาชนนั้นใช้สัญจรกันมากเลยนะครับ ไปดูอีกหนึ่งที่นะครับที่หน้ากระทรวงพาณิชย์จังหวัดนนทบุรีหลายต่อหลายครั้งนะครับมีการร้องเรียนมาว่าไม่มีทางข้ามไม่มีสะพานลอยอยากจะมีสะพานลอยแต่ที่นี่เขามีสะพานลอยแต่เขาไม่ข้ามแจ้งมาแบบนี้คุณเชิงชายจัดไปครับ
คนใช้รถใช้ถนนหน้ากระทรวงพาณิชย์จังหวัดนนทบุรีเขาร้องมานะครับพบการข้ามถนนแบบไม่ชอบขึ้นสะพานลอยแบบที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับทั้งทั้งที่สะพานลอยก็อยู่บนหัวของพวกเขาแต่ไม่ชอบข้ามสร้างการจราจรติดขัดมักง่ายแบบนี้เชิงชายจัดไปครับ มาฟ้องกันด้วยภาพกันครับคนที่ไม่ยอมข้ามสะพานลอยแม้จะอยู่บนหัวอย่างที่เห็นก็ตามมีทั้งวัยรุ่นวัยกลางคนข้ามเดี่ยวข้ามคู่ข้ามกลุ่มยิ่งกลุ่มใหญ่ยิ่งข้ามนานครับ เมื่อมีคนข้ามถนนไม่ยอมข้ามสะพานลอยแบบนี้ก็ส่งผลต่อการจราจรติดขัดทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นครับเหตุผลหลักๆก็คือกลัวเหนื่อยขี้เกียจขึ้นสะพานลอยเนื่องจากมักง่ายนั่นเองครับ
มันมันเสียเวลาค่ะ
เพราะมันช้ามั้งคะ
มันสูงครับ
มันสูงครับ
ก็สูงนะคะ
คนมีอายุหน่อยก็อาจจะเดินลำบากนิดนึง
ข้ามถนนสะดวกกว่าค่ะแล้วอย่างรถมันวิ่งไม่ไม่ค่อยเร็วอะค่ะ
มันมีคนข้ามเยอะก็เลยข้ามตามได้ค่ะ
มันเป็นความเคยชินแล้วอะค่ะ
ผมว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะข้ามตรงนี้ขึ้นสะพานไม่กี่คนนะฮะ
การไม่ยอมข้ามสะพานลอยก็สร้างความเดือดร้อนให้กับคนขับรถที่ต้องคอยระมัดระวังคอยจอดคอยชะลอให้คนข้ามเกิดปัญหาการจราจรติดขัดสะสม ปัญหานี้ถูกละเลยถูกมองข้ามทำจนเคยชินละเลยไม่ใส่ใจกับกติกาจราจรนะครับแม้ว่าสะพานลอยคนข้ามจะสร้างไว้ให้ข้ามแล้วก็ตาม ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเคารพกฎลดอุบัติเหตุสำนึกดีเริ่มที่ตัวเราครับ
แหมคนไทยนี่รักสบายจริงๆสงสัยต้องประเคนบันไดเลื่อนขึ้นแล้วนะฮะเพราะว่าข้ามถนนนี้ไม่ปลอดภัยจริงๆนะครับพักสักครู่ครับช่วงหน้าไปดูการจัดระเบียบแผงค้าริมทางเท้านะครับที่ย่านรามคำแหงครับ